ครับผมก็สวัสดีด้วยเรากลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้จะมาทำการเล่นด่านของ Vduc Ultimateclash นะครับ Virtual Dokkan Ultimateclash นั่นเองนะก็เป็นด่านของ Majinbuusaga นะ เป็นเวอร์ชั่นแบบเวอร์ชันของทีม Majinbuusaga เนาะก็เป็นมามาพร้อมกันทั้งสองเซิร์ฟเลยนะครับ ทั้งเซิร์ฟจีกับเซิร์ฟ Japan เลยก็มาพร้อมกันให้เราเล่นเลยหรือครั้งแรกของโลกของโลกจริงๆ <laughs> เพราะมันมาครั้งครั้งเดียวครั้งแรกเลย แล้วก็ไม่มีอีกเลยนะครับ น่าจะมาแค่ครั้งเดียวเลยครั้งแรก แล้วก็ไม่มีอีกเลย เพราะว่ามันจะเหมือนพวก Vduc ของ Ultimateclash ของเวอร์ชันแบบ จี ที บ้างอะไรเงี้ย ภาคซูเปอร์บ้างของ ห้า ปีก็มาครั้งเดียวก็ไม่มาเลย อะไรทำนองนั้นนะครับ ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะอาจจะเหมือนกันก็คือมาครั้งเดียว แล้วก็หายไปเลย ดังนั้นก็แนะนำให้มาเล่นกันนะครับ จะได้แบบว่ามาสัมผัสประสบการณ์ที่เราแตะได้แค่แตะได้แค่ครั้งเดียวอ่ะเออต้องมาเล่นแล้วแหละผมว่านะโอเคนะซึ่งผมเนี่ยบอกเลยว่าบอกไว้ก่อนว่าผมเล่นผ่านไปแล้วนะเล่นผ่านไปแล้วสองรอบได้เลยนะครับนะซึ่งเท่าที่เล่นมาเนี่ยผมผมว่าด่านนี้มันก็ยากเหมือนกันนะยากกว่าด่านซีซั่นอื่นๆนะครับมันก็ไม่ได้ยากกว่าถึงขั้นแบบยากมากๆแต่ก็มีอยู่คือเลเวลสองอาจจะยากเออตรง phase ของบูอ่ะไอ้บูอ้วนบูผอมบูอีวิวจะยากหน่อยต้องระวังดีๆนะครับอันนี้นะครับไปทีมบาดักนะครับเพื่อเป็นการประหยัดทีมสีในการต่อสู้นะฮะก็ใช้ทีมบาดักสู้ไปก่อน phase แรกมันไม่ได้ยากแล้วแหละก็ใช้ทีมกากๆไปสู้ก็ชนะแล้วนะครับด่านนี้แหละน่าจะผ่านได้เหมือนกันโอเคมาบาดักแดงลิงไม่ดี <laughs> ลิงกับบาดัก แอล อาร์ ลิงไม่ได้เว้ยต้องแบบนี้ดิเออนะด่านแรกก็ศัตรูสามารถหลบเราได้นะแต่ว่าโอกาสหลบมันน้อยมากคือแทบจะเป็น rare chance ได้เลยอะโอกาสหลบแทบไม่มีอะ <laughs> ผมเล่นมาสามรอบผมไม่เคยเห็นมันหลบเลยนะมันแค่ไม่หลบเลยอะมันหลบไม่ได้อะเออ <laughs> มีเขียนเป็นแค่ตัวอักษรเขียนว่ามันหลบได้เฉยมันหลบไม่ได้เลยว่างั้นก็ได้มันไม่เคยหลบเลยนะครับตีเข้าไป critical เยี่ยมนะซึ่งก็ตามหลักการเดิมนะครับด่าน Vduc ก็คือจัดตัวชนะทานไปสู้ก็ตีเข้าแรงกว่าด่านอื่นผมว่าเอ้ยหลบเอ้ยเชี่ยโอ้โหเฮ้ยกูดูถูกแม่งกูดูถูกมันเกินไปเฮียเฮ้ยมันหลบได้สัสเฮ้ยผมดูถูกมันเกินไปมันหลบได้เฮ้ยโอ้โหบ้านะโอ้โหหลบไม้ตายบาดักด้วยนะหลบไม้ตายตัว damage หลักของเราด้วยโอ้โหปุยปุยแม่งเล่นลิ้นแล้วไงโถเอ้ยแย่แล้ว ดูถูกมันเกินไปมันหลบได้โอ้โหเอ้ยตายแล้วนะจบช้าเลยจบช้าเลยอ่ะปกติจะจบภายในสอง turn สาม turn นี่แม่งจบช้าเลยแม่งหลบ ulti บาดักได้ โอ้ยตายแล้วหนึ่งล้านหนึ่งล้าน damage นะครับทีบาดัก แอล อาร์ ม่วง อืม ลิงยักษ์ ลิงยักษ์สควอส สควอสนะครับ อืม ล้านสอง ตีเข้าโคตรเบา อย่างว่าต้องจัดทีมชนะทางไปสู้นะ ก็คือเป็นพื้นฐานหลักในการเล่นด่าน Vduc อยู่แล้ว เพราะว่ามันต้องจัดทีมสีไปสู้เลยครับ โอเค โอเค ลูกแก้วลุงโคตรเยอะเลยเว้ย เยี่ยม ฟาชาที่เปลี่ยนลูกแก้วลุงได้นะ เป็นตัวละครที่ดีมากนะครับ เป็นตัวช่วยในการเปลี่ยน เปลี่ยนลูกแก้ว เปลี่ยน เปลี่ยนบอลให้ทีมเราได้เลยนี่ เหมือนพวกโกเทนนั่นแหละ เหมือนโกเทน อี ซี เอ ทำนั้นได้เลยนะ คล้ายๆกัน มันอารมณ์คล้ายๆกันนะครับ เปลี่ยนบอลให้ทีมนะครับ อืม โอเค ต่อไปเจอกับยากอนนะครับ ยากอนก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สีแดงไปสู้นะฮะ ยากอนนี่สามารถซิลเราได้นะ ระวังดีๆแล้วกันนี่ มันซิลเราได้นะครับ ต้องระวังให้ดีเลยนะครับ ก็ปวดเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่ามันซิลตัวละครเป็น damage หลักของเราอะก็ระวังดีๆแล้วกันนะ ก็ใช้ดวง ใช้ดวงในการเล่นนะครับ ใช้ดวงในการโดน <laughs> สุ่มโดนนะว่าจะโดนใคร เออ โอเค โดนบูแดง บูแดงไม่ค่อยสำคัญนะ ปล่อยทิ้งไปเลย ช่างหัวมัน ซื้อบูแดงมันก็ถือว่าโอเค ไม่มีอะไรมาก <laughs> นะผม ผมไม่คิดถึงมันอยู่แล้ว บูแดงยังทำอะไรไม่ได้ บูแดงเนี่ยกากมาก ปล่อยไปเลย ตามมีตามเกิดไปเลย <laughs> ปล่อยมันเว้งว้างไปเลยนะฮะนี่ช่างมันนะ คือบูแดงก็ไร้ความหมายไปเลยไม่มีอะไรมากนะครับ บูแดงมันทำอะไรไม่ได้แล้ว ล้านห้านะครับ ตีไปเลย อืม ล้านห้าเข้าสองล้านแปด เข้าโคตรแรง นี่คือข้อดีของการจัดทีมสีไปสู้นะครับ ทีมสีเวลาชนะธาตุเนี่ย ตีโคตรแรงอะนะ บูแดงครับ <laughs> โดนซิลนะ บูแดงนี่เป็นโดคังเฟสที่ passive อ่อนมากนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค Defense อย่างเงี้ย ต้องเปลี่ยนร่างก่อนนะ เออ แล้วแบบกว่าจะเปลี่ยนร่างกว่าจะอะไร แม่งก็ลีลาเหลือเกิน โอเคนะครับ มันซิลโกคูแบ็กผมไม่เป็นไร เรามียี่สิบเอ็ดอยู่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็สามารถปิดเกมได้นะ ลาก่อนนะยากอน แดก <laughs> แดกขนมยากอนไปแล้ว อืม เลเซอร์ ปิ้ว เรียบร้อยนะครับ สองล้าน โอเค ก็ผ่านไปนะครับ ภายในสอง turn ก็โอเคนะ แต่จริงๆควรจะผ่านไปได้ภายในหนึ่ง turn เลยจะดีมากนะครับ อืม ต่อไปก็เจอกับดาบูล่านะ ดาบูล่าเจอกับเป็นตัวละครสีเขียวนะครับ ใช้สีม่วงไปสู้นะฮะ ซึ่งดาบูล่าสามารถล็อกล็อกตำแหน่งเราได้ระวังดีๆนะครับ แต่ว่าก็บางเหมือนเดิมนะ ไม่ได้แตกต่างจากสองตัวที่เหลือ ไอ้สองตัวที่ผ่านมาไม่แตกต่างนะครับ ไอ้สองตัวที่เราเล่นผ่านมา ก็คล้ายๆกันจะบางนะครับ แต่ว่ามันจะเลือดเยอะหน่อย เออ แค่นั้นนะครับ แค่นั้นแหละ เลือดเยอะแต่บาง โอเค มันล็อกตำแหน่งเบจิต้าซูเปอร์เรานะครับ ซูเปอร์เบจิต้าเราก็อยู่ตำแหน่งสามไปก็โอเคอยู่นะ ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ ก็โอเค ไม่ได้เป็นข้อเสียหลักของเราเท่าไหร่ โอเคนะครับไม้ตายทุกตัวนั่นเยี่ยมไปเลยนะดีแล้ว มา เอาเว้ยไม้ตายใส่เลยช่องแรกเลยครับ ไม้ตายดักหน้าเรามันซิลได้นี่ใช่ไหมซิลได้ปะ ไม่ได้โอเคนึกว่าซิลได้จำผิดนะครับ ล้านสามนะฮะ เข้าสองล้านกว่าได้อะ เนี่ยสองหลอดอะ เลือดเยอะแต่เลือดเยอะอย่างเดียวตีเข้าแรงเหมือนเดิมนะ นี่ แอล อาร์ สามปีของเรานะครับสองล้านสอง สี่ล้านห้าล้านได้เลยมั้งเนี่ยถึงไหมห้าล้านเนี่ยถึงไหม อืมสี่ล้านโคตรแรง ซูเปอร์เบต้าก็ปิดฉากไปนะครับน่าจะทีเดียวตายนะฮะ สปิริตเบแคนนอน เรียบร้อยสองล้านห้าไปอย่างรวดเร็วดาบล่าเจ้าชายแห่งปีศาจตายอย่างรวดเร็ว กระจอกงอกง่อยจริงๆเรียบร้อยนะครับเลเวลหนึ่งเคลียร์นะครับผมโอเค ซึ่งด่านแรกๆก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะจะไปยากกว่าด่านสองด่านสามเลยนะ ไอเลเวลสองเลเวลสามจะยากหน่อย เนี่ยอันนี้จะยากหน่อยเพราะว่าเจอกับเป็นพวกบูนะครับ ซึ่งบูเนี่ยมันสามารถฮิลได้นะบูอีวิลกับบูอ้วนฮิลได้เหมือนกันเลยแล้วก็บูบูอีวิลเนี่ยซิลเราได้นะครับส่วนบูอ้วนก็ตีแรงนะครับแต่ว่าซิลไม่ได้นะอืม นะครับ ซึ่งเราจะใช้เราจะใช้ทีมตัวดีสีเหลืองไปสู้กับบูอีวิลนะครับเพราะว่า เราจะเจอบอสที่เป็นสีม่วงเป็น phase สุดท้ายแล้วนะครับในด่านนี้นะฮะก็ใส่ตัวดีสีเหลืองไปสู้เลยนะครับนี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่นี่แล้วก็สิบเจ็ดก็ดีนะโกเทนก็ดี นะครับอือฮึ ประมาณนี้น่าจะโอเค หรือจะเป็นโกฮังดีวะโกฮังก็โอเคนะผมว่าโกฮังดีกว่าแล้วกันเออ โอเคมา ซึ่งข้อควรระวังของด่านนี้ก็คือบอสมันชอบตีไม้ตายดักหน้าเรานะครับแล้วมันซิลไม้ตายได้จากการโจมตีไม้ตายของมันเอง ซึ่งหมายความว่าถ้ามันตีไม้ตายดักหน้าเราเนี่ยถ้ากับว่าตัวละครที่โดนโจมตีช่องแรกจะไม่จะไม่สามารถใช้ไม้ตายได้นะจะโดนซิลนะครับอืมอันตรายมาก ผมจะให้สิบเจ็ดไปโดนแล้วกันนะสิบเจ็ดหรือเบจิต้าผมว่าเบจิต้าไปโดนดีกว่า เบจิต้าไปโดนน่าจะโอเคกว่านะครับน่าจะโดนเบากว่าสิบเจ็ดนะสิบเจ็ดมันยังไม่มี passive ในการแทงนะก็แบบนี้ไปก่อน ชึบ โอเค แบบนี้ น่าจะโอเคอยู่นะครับ ไม้ตายช่องแรกไหม ไม่ไม้ตายโอเคแสดงว่าบอสมันชอบกักนะฮะ ปกติบอสชอบไม่ตายช่องแรกเลยเว้ยนี่มันไม่ตายช่องแรกเฉยเลยเป็นไรวะ บอสมันอ่อนข้อให้ผมไงวะเนี่ย ตอนเล่นรอบแรกอะโอ้โหกว่าจะผ่านผมบอกเลยนะโคตรแบบ ผมเล่นจนผมหัวร้อนอะ <laughs> ตีไม่ตายหลักหน้าบ้างอะไรบ้างจะจะจะได้ไม่ตายจะชนะก็ไม่ชนะฮิวกลับมาอีกนะซิลไปอีกแม่งหลายเรื่องเหลือเกิน อันนี้ถือว่าเราโชคดีเพราะว่าเรา เราเปิดมาดีนะครับอืมเปิดมาดีเหมือนกันอันนี้ เราไม่ได้โดนซิลตั้งแต่แรกนะครับอืม แล้วบูก็ฮิวไปก่อนด้วยถ้ากับว่ามันจะมันจะไม่ได้ฮิวภายใน turn นี้นะครับ ถ้ากับว่าเราจะตีฟรีไปเลย สองหลอดแล้วโอ้โหกากจังวะเฮ้ย ต่อไปนะครับมา โอเคบูฮิล บูฮิล ไม่เป็นไรฮิลแล้วไงอ่ะ มาดิ เจอโกฮังหน่อยไหมอ่ะ critical ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเว้ยเลือดน้อยแล้วเว้ย ฮิวไปดิล้านสองแล้วไงอ่ะ ฮิวมาเหอะ มาตีมาโกฮังไปหนึ่งล้าน damage critical ชัวร์ตายปะวะ ตายเรียบร้อยนี่แหละโกฮัง ข้อดีของโกฮังคือมันเก่งมากไอ้ด่าน Vduc หรือด่านอะไรอย่างงี้นะมันจะเป็นการ critical ชัวร์ไง เพราะว่าด่าน Vduc เป็นด่านสั้นๆใช่ไหมล่ะเออก็ใช้พวกตัว critical ง่ายๆไปใช้ก็ได้นะนี่แบบโกฮังเงี้ยก็ใช้ได้ดีเหมือนกัน เอ่อโกคูสี่นำ เบกอตโตเยต้าห้าปีโตเยต้า เอ ซี เอ เบสามเบเคาน์เตอร์ โกเทนเปลี่ยนลูกแก้วให้เพื่อนแบบนี้โอเคไปลุย โอเคนะครับมา อืมเปิดมาก็จะโอเคนะบูมันฮิวช่องแรกก็มันจะฮิวฟรีๆเลยเพราะว่าเรื่องมันเต็มหมดแล้วมันฮิวมันจะไร้ความหมายมันจะไร้ประโยชน์ไปเลยนะครับถือว่าดีถือว่าดีใช้ได้ เปิดมาดีอะเนี่ยเออเปิดมาดีใช้ได้เลย เยี่ยม อย่างนี้เลยอย่างนี้แหละที่เราต้องการนะเปิดแบบนี้แหละที่ต้องการ อันนี้ถือว่าดวงผมเปิดมาดีนะดวงในการเปิดเกมผมว่าผมว่าเปิดดีมากนะเนี่ย เบจิต้าได้ตีไม่ตายไปก่อนด้วยนะแล้วก็ได้เคาน์เตอร์ด้วยเคาน์เตอร์โคตรเยอะ นะมาดิ critical หน่อยไม่คีเฮ้ยอยู่สามคีมายี่สิบเลยนะเว้ยคีหน่อยดิ คีคีหน่อยฮึบ ไม่คีอีกแล้วเอ้ยอะไรวะ <laughs> critical ยี่สิบนะเว้ยเบจิต้า ชึบเอ้ยเบจิต้า <laughs> ตีมาสี่รอบไม่ critical เลยเหรอฮะ ไอ้ห่าเอ้ยผมเอา critical ให้มันยี่สิบมาเนี่ยบ้าไปแล้ว ถ้ามัน critical ผมอาจจะฆ่าได้เลยก็ว่าได้ไงเออแม่งฆ่าไม่ได้ เพราะว่าป่าเบไม่ critical ฮะบ้าเอ้ยตายแล้ว ใช่เรื่องที่ไหนแล้วเนี่ยฮะ เนี่ยมันหลบได้ด้วยเนี่ยโอ้โหแล้วมันเคาน์เตอร์ได้ไงตายไหม ไม่ตายเห็นไหมถ้าเบต้ามัน critical นะเราฆ่าแล้วเนี่ยแม่งเสียดายวะไม่เป็นไรปิดฉากซะ ให้โกจิ อี ซี เอ เราปิดฉากได้นะครับ โอ้ยผ่านแบบ easy เลย turn นี้นะตานี้ผ่านได้แบบง่ายมาก เพราะว่าเราเปิด turn มาดีมากนะครับเปิดมันแบบโคตรดี turn สองก็บูไม่ได้ฮิวอีกบูมันตีช่องสองไงเออสบายเลยอะ นี่แหละสำไอการเปิดตำแหน่งเลยสำคัญนะตำแหน่งในการเราเล่นเนี่ยสำคัญมากตำแหน่งที่ศัตรูมันตีเราตำแหน่งที่ศัตรูมันฮิวตำแหน่งที่เราเปิดมาตัวละครที่เราเปิดมาสามตัวแรกเป็นตัวอะไรอย่างเงี้ยสำคัญนะเออ โอเคนะครับมา บูผอม ก็ เรื่อยๆได้เหมือนเดิมนะซิลได้แล้วก็ตีไม่ตายแรง นะครับอ่าฮะตัวร้ายเขียวไปสู้เลย ฟิเซอร์นำสามารถตาม เอลอาสามารถกูคูแบ็ก บาดักหน้ากากเซล นี่ คูลเลอร์น่าจะโอเคไหมคูลเลอร์ก็ดีนะ หรือจะเป็นเซลล์ดีวะเซลล์ก็โอเคนะเซลล์ แอล อาร์ เนี่ย ผมผมเอาคูลเลอร์ดีกว่าคูลเลอร์มันลิงก์กับฟรีเซอร์ได้ ถ้าเปิดมายืนคู่กันก็จะดีมากจะได้ไม่ตายง่ายๆนะเพราะว่าทีมตัวไล่เขียวผมมันได้ไม่ตายยากมากๆอันนี้คือข้อเสียหลักของทีมผมเลย คือต้องระวังแค่เรื่องเดียวคือเรื่องคีของทีมเรานี่แหละโอเคเปิดมาดีอยู่นะ ลูกแก้วเขียวมีในสนามโคตรเยอะอะ <laughs> โคตรโชคดีเลยนี่เปิดมาดีมากนี่ถือว่าโชคดีนะเนี่ยถือว่าโชคดี โอเคสวยงามมันต้องอย่างนี้ดิวะเออเปิดมาดีหน่อยเนี่ย อันนี้ดวงโคตรเข้าข้างผมเลยว่ะแม่ง <laughs> เปิดมาโคตรดีลูกแก้วไหลมาโคตรดีอ่ะโห ปกติไม่เคยจะเป็นใจให้หรอกลูกแก้วเนี่ยนะ แค่ลูกแก้วก็ไม่พอแล้วตำแหน่งก็ไม่ได้หลายเรื่องเหลือเกิน รอบนี้แม่งเปิดมาดีมากจริงๆ สงสัยผมบ่นมาเยอะเกินไป <laughs> เปิดมาดีเลยเห็นไหมฮิวล้านห้าฮิวโคตรเยอะนะครับ ไม้ตายมาซะแล้วเท่าไหร่เอ่ย ประมาณแปดหมื่นเก้าหมื่นได้นะมันตีแรงตอนนี้นะครับตีแรงมากต้องระวังเลยนะฮะแปดหมื่นสี่ อันตรายมาก ซึ่งมันฮิวดอกละล้านห้านะครับอันเนี้ยมันจะฮิวเยอะมาก คือเราต้องรีบทำ damage หนักๆไปเลยนะครับรีบรีบแบบรีบฆ่าให้มันตายไปเลยจะได้จะได้จะได้ปิดฉากให้เร็วๆนะ เพราะถ้าให้มันยื้อไปมาเนี่ยมันจะได้ฮิวเรื่อยๆไงทีละล้านห้าทีละล้านห้ามันก็เต็มหลอดได้เลยนะครับ ก็คือต้องพยายามให้ตัวละครเราเนี่ยติดเบิ้ลบ่อยๆอย่างเมื่อกี้ถือว่าดีแล้วติดเบิ้ลบ่อยถือว่าดี นะ โอเค อ่ะฮะ อืม เซลล์ก็นี่ไปเลยลูกแก้วเยอะยิ่งดีนะครับ defense มาเท่าไหร่ defense มาแสนหนึ่งโอเคใช้ได้นะเซลล์เรามี defense เยอะแล้วเยี่ยมไปเลย แล้วเซลล์เวลาโจมตีก็โดนได้ฮิวกลับมาอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสองหรือ แปดเปอร์เซ็นต์ วะ ไม่ได้นับจำไม่ได้แล้วล้านหกนะครับโอเคได้อยู่แรงอยู่ อืมสองล้านหนึ่งนะใช้ได้โอเค ตีไม่เข้านะครับเซลล์มี defense เยอะอยู่โอเค ถือว่าเปิดมาดีนะเซลล์เราเป็นตัวแท้งเหมือนกันตอนนี้นะครับเพราะว่าเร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 าเก็บลูกแก้วให้เซลล์เยอะมากนะครับเมื่อกี้ หกหมื่นสาม ก็ยังเข้าแรงอยู่นะเออ ยังเข้าแรงเหมือนกัน โอเคมาฟรีเซอร์ ลิงก์ดีอยู่นะตอนนี้ได้อยู่นะอืม โอเคเลยอะผมว่าโอเคเลยใช้ได้เลย ล้านเก้า damage นะฮะ ไปเลยต่อยเตะ ต่อยรอบสอง จะเบิ้ลหรือไม่เบิ้ลไหมเบิ้ลสักรอบนึงไม่เบิ้ลนะครับ เด้งเลือดเด้งเหมือนกันห้าล้านห้าแม่งเอ้ยโคตรยื้ออะดูดิยื้อมากอะยื้อปะล่ะ จะตายก็ไม่ตายเห็นไหม ยื้อจัดจัด ตอนนั้นถึงบอกว่าเบิ้ลเลยสำคัญนะเออด่านเนี้ยสำคัญมากการติดเบิ้ลเนี่ยโคตรยื้อเลยว่ะล้านสาม ตายสักทีเถอะนะ เออตายไป แม่งเรียบร้อย มาต่อไปก็เจอกับเลเวลสามแล้วนะครับจะเจอกันเป็นบอสของเลเวลสามแล้วนะจะเป็นโกเทนกับโกฮังแล้วก็เป็นเบจิโต้ ที่เป็นบอส phase สุดท้ายของของด่านนี้เลยนะครับอืม มา ซึ่งผมจะเล่นในด่านของโกฮังก่อนแล้วกันนะครับโกฮังเขียวก่อนแล้วกันนะซึ่งโกฮังนี่ก็เก่งนะครับอันตรายมากโกฮังนี่คือหลบได้ตีแรง stun ได้ด้วยนะครับถึกด้วยโคตรโหดต้องแบบจัดทีมตัวร้ายสีม่วงไปสู้เลยนะเพราะว่า ตัวไรม่วงผมมันฟูไงเออแล้วมันมันถึกด้วยนะครับมีฮิลด้วยก็จัดไปสู้เลยนะครับน่าจะโอเค จริงๆผมใส่บูฮังก็น่าจะโอเคใช่ไหมบูฮังก็ได้ใช่ไหมบูฮังนี่มันเท่าไหร่ทำอะไรได้ เออเป็นตัวนุกนะ สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคเลือดได้ หนึ่งหมื่น ต่อหนึ่งลูกแก้วก็โอเคอยู่นะ ฟรีเซอร์ฟรีกับบูฮังตัวไหนไปดีวะฟรีเซอร์ฟรีกับบูฮัง เออผมเอาเป็นบูฮังน่าจะโอเคกว่าป่ะ เนาะ บูฮังแหละเนาะน่าจะโอเคผมว่า โอเคบูฮังแหละไป เพราะว่าบูฮังมันมันฮิลได้นะครับจะได้ฮิลให้เลือดให้ทีมเราได้นะฮิลเลือดให้ทีมเราได้ จะได้พอคอยรับมือให้กับโกฮังนะครับ มาโกฮังของเรานะครับได้ข่าวว่าโหดเจอกันหน่อยไหม เปิดตำแหน่งมาค่อนข้างจะดีนะตอนนี้ เปิดตำแหน่งมาดีมากถือว่าใช้ได้นะถือว่าเรายอมรับตำแหน่งนี้มาก เยี่ยมไปเลยนะ ตำแหน่งค่อนข้างจะโอเคเลยครับตัวแท้งครบนะตัว damage ครบเลยใช้ได้ ล้านแปดนะครับเจมบ้าตัวนี้ อืม คีคอนเยี่ยม มาแล้วแม้ตายใส่เจมบ้าถือว่าดีนะโชคดีหน่อยอันนี้ สบายแล้ว ใส่ตัวกาดก็ตีไม่เข้านะครับ แต่ก็ตีเข้าแรงนะผมว่าเอามาหลักแปดหมื่นได้อะ เจ็ดหมื่นแปดเห็นไหมขนาดมีกาดแล้วเนี่ย โคตรโหดตีโคตรแรงโกฮังตัวนี้ตีแรงมาก โคตรอันตรายอะจริง น่ากลัวจัดๆเลยอะนะ คือถ้าใครทีมไม่ฟูนี่อันตรายมากนะด่านมันยากมากถึกมากอะดูดิ คือแบบเทียบจากด่านแรกๆไม่ได้เลยเพราะว่า ด่านแรกๆคือจัดจัดทีมสีไปสู้นี่คือตีเข้าแบบรัวๆเลือดไหลเป็นน้ำนะอันนี้คือตีเข้าตีเริ่มไม่เข้าแล้วนะครับ หลบได้แม่งเริ่มหลบแล้วไง ขอแค่อย่าหลบบ่อยก็แล้วกันนะเออหลบหลบแบบพอประมาณแล้วกันนะโกฮังอย่าทะลึ่งหลบบ่อยไม่เอานะ เอาแล้วไงเรื่องคีอีกแล้วไง เออแย่ละแบบนี้ไงดีปะ อือฮึ เออแย่แล้ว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  แบบนี้ ไม้ตายได้เนาะโอเค แบบนี้ ชึบ อ๋อไม่ได้ไม่นั่นวะลูกแก้วแดงมันติดแม่งเลย ฮิวกลับมาแล้วกันนะฮิวกลับมาเท่าไหร่สามแสนสี่โอเคหวังว่าจะไม่ตายนะ เอาแล้วไงโกฮังเบิร์สซัดมาแล้วแม่งเอ้ยเอ้ยเอ้ยเตะเป็นหมาเลย เตะฟรีเซอร์กูเป็นหมาเลยแม่งอย่า stun แสนหนึ่งโคตรแรงเฮียแรงจัด แม่งแรงเกิน ใจเย็นดิเฮ้ยเบามือหน่อย ฮะแล้วเซลล์ผมไปไหนวะเซลล์ แอล อาร์ มันเป็นตัวแท้งไม่ใช่เหรอไม่เปิดมาเลยวะ ผมตายได้เนี่ยจริงๆนะ แม่ง สามหมื่นเก้าโหย จะตายอ่ะจะตายดูดิเซลล์เปลี่ยนร่างเออเออเซลล์ช่วยไว้นะดีนะเซลล์มันออกตำแหน่งสามอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ fail เอา เออ ให้ตายเถอะหายหัวไปซะนานเลยนะเซลล์มา อยู่กลับมาเต็มหลอดเยี่ยมมากเซลล์งั้นแหละเยี่ยม นั่นแหละที่ต้องการนะครับอย่างนั้นแหละสุดยอดไปเลย แบบนี้ เอ้าไม่ได้แม้ตายนี่หว่าเออหาแล้วชิบหายแล้ว เออสวยแล้ว ต้องยอมอ่ะต้องยอมต้องยอมจริงแบบนี้ น่าจะรอดอยู่เนาะเลือดเราเต็มหลอดนะไม่น่าตายหรอก จะได้เซลล์ได้ไม้ตายใหญ่ด้วยนะครับอืมน่าจะโอเคกว่า ล้านหกนะครับไปเลย ไอ้เหี้ยหลบแม่งเอ้ยอย่าเล่นลิ้นดิโกฮัง อย่าหลบบ่อยดิ ใจเย็นดิอย่าเพิ่งหลบ หลบบ่อยเป็นแอนตี้สติงหรือไงเนี่ยพอแล้ว แม่งเอ้ย จะหลบบ่อยไปไหนแล้ว เซล มาห้ามหลบนะเว้ย สองล้านไอ้เชี่ยหลบอีกแล้วเหรอ อะไรมันควรจะตายมันไม่ตายแม่งหลบเห็นไหม แม่งเอ้ยกวนตีน กวนตีนจริงๆไอ้ห่า ไม่ตายสักทีเนี่ยแม่งจะตายให้กูไหมเนี่ยฮะ ตายหน่อยเหอะนะมา น่าจะให้บูอยู่ตรงกลางไปว่ะแม่งเอ้ยไม่ตายไปแล้วช่องแรกแล้ว stun อีกดิ stun แน่เลยบอสแม่งกวนตีนเชื่อดิ stun stun ผมแน่ๆ stun จริงด้วย <laughs> โอ้โหฟรีเซอร์กูอดโจมตีอ่ะโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว อะไรมันควรจะตายตั้งนานแล้วเนี่ยโกฮังควรจะตายตั้งนานแล้วนะไม่ตาย หลบอีกแล้วมึงหลบทำไมล่ะโอ้โห หลบมึงหลบอีกแล้ว ไอ้ เฮ้ย เฮ้ย พอแล้วโอ้โห กำหมัดแล้วกูกำหมัดแล้ว ผมตายได้เธอเนี่ยแม่งตายจริงนะเนี่ยเออ คือโกฮังมันหลบบ่อยเกินไปไง หลบอีกดิ แม่งไม่หีไม่หลบอีก หมั่นไส้แม่งว่ะ อย่าหลบแล้วกันนะอย่าอย่าเพิ่งหลบเธอนี้แล้วกันนะเออเองก็หลบบ่อยแล้วเธอนี้ห้ามหลบหลบอีกแล้วอ่ะ อย่าหลบบ่อยดิอย่าหลบไม่ตายหลบไม่ตายทำไม นั่นไง โอ้ย อะไรวะเนี่ย ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ <laughs> มันหลบบ่อยขนาดนี้เลยเหรอวะโอกาสหลบห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือไงเนี่ยฮะตายผมตายเนี่ยแม่ง บูฮัง บูฮังมึงหลบอีกแล้วมึงหลบบ่อยเกิน จะตายแล้วเนี่ยโอ้ เซลไปเลย active แม่งช่างแม่งแล้ว <laughs> คิดดูดิผมเล่นจนผมได้ active skill อะไอ้เหี้ย แม่ง ตายห่าเล่นมาหก turn โอ้ ด่าแม่งกวนตีนเนี่ยด่าไม่ได้ยากหรอกดวงแม่งเนี่ยดวงกูเนี่ย หลบบ่อยเกิน ตายซะไม่ต้องมาหลบไปเลยไอ้เหี้ยตายโลกแตกไปไอ้เหี้ยตายเลย <laughs> ตีโลกแตกแม่งเลยหลบบ่อยนะไม่มีโลกให้อยู่ก็แตกไปเลยไอ้เหี้ยตาย แต่โอ้โหเล่นห้านาทีจะบ้าวะ เล่นนานกว่าดาบเบจิโต้เลยเนี่ยแม่งหลบบ่อยเหลือเกิน เฮ้ยเหนื่อย มาดีเขียวนะครับนี่นำนี่ตาม นี่ไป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  ไอ้นี่ไปโอเคไปลุยเลยมาเลือดสี่แสนจะตีไม่ตายแล้วมันสตันเราได้ระวังต้องระวังนะอันนี้ระวังให้ดีเลย ตีแรงตีบ่อยแล้วก็สตันจากไม่ตายได้นะครับ แบบนี้ โอเคมา เปิดมาค่อนข้างจะโอเคนะเปิดมาดีอยู่นะ ไม้ตายทุกตัวเลยนะครับใช้ได้เลยเยี่ยม โอเค ได้อยู่โอเคเปิดมาดีเปิดมาดีเปิดมาใช้ได้เลยนะครับ มี link skill ร่างบูลิงด้วยกันด้วยนะเบจิโต้เราจะดีแล้วเราจะตีแรงมาก ขอเบิ้ลบ่อยๆจะดีมากเบจิโต้เบิ้ลสักแบบสามรอบอย่างเงี้ยนะ นี่ตบ ตบตบตบรุ่นน้องนะตบฟิวชั่นรุ่นน้องนะฮะล้านสี่เบิ้ลรอบสอง critical เยี่ยมเบิ้ลไหม อีกรอบอีกรอบอีกรอบนึงพอแล้วโอ้โห ก็โอเคอยู่เออไม่แย่ใช้ได้อยู่ตีแรงอยู่เหมือนกัน ล้านหนึ่งสำหรับทั้งนะครับ ชึบ อืม ครึ่งหลอดไปแล้วอ่ะนะโอเคมาแล้วแม้ตายโกเทงนะครับ มันตีแรงเหมือนกันนะ stun ได้ด้วยนี่ไงตีเข้าแสนหนึ่งอ่ะโคตรแรงอ่ะ อันตรายมากจริงจัง ต้องระวังดีๆเลยอ่ะนะอันตรายจริงๆอ่ะเนี่ย ไปแทงช่องแรกไป แบบนี้เบจิโต้ก็ตีไปแบบนี้โอเค แต่ตรงโกเทงมันจะง่ายหน่อยเพราะว่าโกเทงมันหลบไม่ได้ไงเออ เราสามารถยัด damage ได้ชัวร์ไปเลยครับยัด damage แรงๆไปเลยก็จบเกมไปเลยอย่างนั้นนะครับแต่โกฮังอ่ะ ถ้าหากว่าดวงเราไม่ถึงจริงนะแบบว่ายัด damage แรงๆไปจริงก็ก็ก็จริงนะแต่แบบถ้ามันหลบได้ก็แพ้เหมือนกันเออถ้ามันหลบบ่อยๆอ่ะ <laughs> ก็ตีก็ตีไม่ได้ตีไม่โดนถ้ามันหลบไง มาสองสอง อืม บิ๊กแบงแท็กเบิร์นอีกรอบนึง ไม่ตายสิไม่ตายไม่ตาย แม่งเอ้ยเบิ้ลอีกรอบนึงไม่เบิ้ลเอาแล้วไงเท่าไหร่แล้วเนี่ย เบจิโต้ก็โดนแล้ว โดนรุ่นน้องตบ อืมแสนหนึ่งไหมแสนหนึ่งอีกแล้วโอ้โหใจเย็น จะตีหนึ่งแสนทุกรอบเลยไงเนี่ย <laughs> เลือดเหลือนิดเดียวโกเทง โอเคนะมา เปิดมายังไงตีมาช่องแรกช่องเดียวใช่ไหม โอเค เบจิต้าไปแทงก็จะโอเคสุดนะครับอือฮึ เพราะว่าเบจิต้า defense เยอะสุด ก็คือ ห้ามตีไม่ตายมาห้ามตีไม่ตายมาเยี่ยมชนะแล้วนะครับอันนี้ถือว่าเราดวงช่วยนะครับอันนี้ดวงดีหน่อย ปกติผมจะตายนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะมันจะตีไม่ตายช่องแรกเออเมื่อกี้ผมจะตายไปเลยเว้ยอันนี้ผมไม่ตายผมอัดคลิป <laughs> แม่งเอ้ย ซึ่ง ทีมเราก็ full แล้วไม่ต้องห่วงนะสบายๆนี่นะไม่ต้องอะไรมากสบายแล้วเนี่ยสบายเลยบอกเลยสบายมากๆนะ จัดแบบฟูๆไปเลยนะครับแบบนี้ไปเลย ชิวๆนะฮะ จัดแบบเป็นยืนคู่ตำแหน่งไปเลยอ่ะนะโกสี่เบสี่ โกบูเบบูแล้วก็ โกจิต้าเบจิโต้นะครับ คู่กันไปเลยแล้วมันเปิดเปิดมาคู่กันที่ไหนแล้วเนี่ย <laughs> เปิดมาไม่คู่กันเท่าไหร่ โอเค โอ้ลูกแก้วฟ้าโคตรดีแบบนี้ชึบ แบบนี้ ชึบโอเคนะแล้วก็นี่ ด่านแรกก็ถึกนะ ไอเบต้ากับคูนี่ก็ถึกเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ ไม่ได้ตีแล้วแรงขนาดนั้นนะครับอืมก็ผมว่าผมว่าด่านโกฮังยากกว่าอีกด้วยซ้ำนะผมว่า เพราะว่าทีมตัวดีสีฟ้าผมฟูไงแค่นั้นแหละเออด่านมันเลยง่ายกว่า มันเลยผ่านง่ายกว่าดูดิทีมดีฟ้าผมผมเก่งมากอะ ชิวๆเลยนะครับอันนี้ ก็ ไม่มีอะไรมากนะด่านเบจิโต้ลองเปลี่ยนร่างนะครับ อืม ตีเข้าไป ผมว่าเอาจริงด่านโกฮังยากกว่า โกฮังแม่งหลบได้แล้วแม่งหลบบ่อยชิบหายหลบอะไรเยอะแยะไม่รู้เหมือนกัน โอกาสหลบมันบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอวะ กี่เปอร์เซ็นต์โอกาสหลบผมอยากรู้ว่าแม่งหลบบ่อยมากอะคือ นึกว่าเจอกับ ยู ไอ ฮะ ยู ไอ ไอ้ Legend Goku ไอ้ร่างแดงอะ <laughs> หลบเก่งเหลือเกินนะ โอเคสองล้านหนึ่งตายไม่เบิ้ลเล่นนิดเดียวอีกแล้วเดี๋ยวไว้ทำไม ตีนิดเดียวเดี๋ยวไปติดเดียวเดี๋ยวไม่ทำไมให้ตายเถอะ โอเคแบบนี้ชึบ ไปปิดฉากซะ ครับ ไม้ตายมาก่อนจากอีก หลบดิไม่หลบอีก ทีอย่างนี้ก็ไม่หลบโอ้ยแม่งเอ้ย ตีไป ตายไหมเนี่ย ตายโอเคมาชิวชั่นซะพวกเอง เป็นเบจิโต้ซะมา มาแล้วนะครับ ซึ่งเบจิโต้ก็ เลือดเยอะนะแล้วก็ตีแรงแล้วก็การ stun การซิลก็ไม่มีอะไรมากแค่นั้นแหละจริงๆนะครับมันไม่สามารถหลบได้นะก็ อย่างว่าแหละโกฮังน่าจะยากกว่าโกฮังมันหลบได้นะครับอืม แบบนี้ ชึบ ใครเล่นดีกว่ากันเอ่ย น่าจะโอเคกว่าเนาะโอเคแบบนี้ละกันชึบ โกบูก็นี่ไปเลยแม่ตายไปเลยนะครับตีแรงมากนะโกบูไคโอเคนเนี่ย นั่นไง ไม้ตายมาช่องแรกด้วยเนี่ยอื้ออื้อเบจิโต้ตบเบจิโต้ เบจิโต้ปะทะเบจิโต้เว้ยหนึ่งแสนโอ้แรงเนี่ยใช้ได้เลย มาดิ วัดปะล่ะเบจิโต้กับเบจิโต้ใหม่วัดปะล่ะฮะวัดไหมล่ะล้านหนึ่งมาดิ มันถึกนะ คือมันถึกนะครับแต่ต้อง critical ทีนึงก็ตายเหมือนกัน critical ก็เข้าแรงเหมือนเดิม นะ เกาะมันเยอะแค่นั้นแหละคือเกาะมันเยอะเฉยๆไม่มีอะไรมาก มาสะท้อน critical หลอกกันล้านไปดิเนี่ยตัวเก่าก็ยังซ่าได้เหมือนกันเว้ย สองล้านเจ็ดนะครับ จัดไป หนักๆไปเลยพลังขึ้นเตา แต่จากนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะตีไปเรื่อยๆก็จบแล้วนะครับด่านมันไม่ได้ยากแล้วนะ เนี่ยตีโคตรแรง critical ทีเดียวล้านสาม <laughs> อย่างแรงเลย ไปเลยล้านสองล้านหกอืม แรงมากนะครับโคตรทีมผมไม่โคตรตุ้มเดียวอ่ะทีมตัวดีสีฟ้าผมไม่โคตรตุ้มตุ้มเลยว่ะ ตีอย่างแรงอ่ะ โอเค อย่างนี้ แล้วก็นี่ชึบ อือฮึ น่าจะ ชนะแล้วนะครับน่าจะชนะได้อยู่ตอนนี้ สองล้านสองนะระยะสองโกคูเอ็นเจิลตัวนี้ เป็นตัวที่เก่งมากนะ ทำได้หลายอย่างมากฮิวก็มีนะตีก็แรง defense ก็เยอะนะครับ มาแล้วเว้ยไม้ตายใส่แล้วเออเออ สปิริตสปิริตเอ็กคาลิเบอร์อืมเจ็ดหมื่นสาม งั้นงั้นว่ะ ทำได้แค่นี้เชียวเหรอฮะแค่นี้เองเหรอล้านเจ็ดนี่เหรอ โกเจต้าปะทะเบจิโต้ของจริง อืม ปิดฉากเรียบร้อยนะครับน่าจะไม่รอดตาย เรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้นะ ด่านแม่งแบบ เหมือนจะเก่งด่านเหมือนจะยากนะแต่ไม่ยากขนาดนั้นนะครับผมว่ามันจะไปยากตรงด่านโกเทนกับโกฮังเนี่ยแหละ ตรงบูก็ยาก คือมันจะยากสำหรับคนที่ไม่มีทีมไงเออทีมไม่พร้อมจริงอะว่ามีทีมแบบว่าทีมแบบ มีทีมแบบว่าเฉพาะไปหน่อยแบบว่ามีแค่ไม่กี่ทีมไงมีตัวละครเฉพาะไปหน่อยแบบว่ามีแค่เจ็ดตัวในทีมอะไรเงี้ยนะเออทีมสีอะไรเงี้ยจะยาก มันจะยากมากๆนะยากมากๆนะครับก็นั่นแหละ ก็โอเคประมาณนี้สำหรับด่านของ Vduc Ultimateclash เวอร์ชันของ Majinbuusaga นะก็ไปแล้วนะ คือไม่อยากจะพูดถึงมันแล้วช่างช่างแม่งแล้วข้ามไปเลยในคลิปนี้ผมก็ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าผมไปไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว นะไปแล้วบ๊ายบาย